จะจ่ายแพงกว่าทำไมครับ 99 ใบเทา แต่งยังไง 99 ใบเทาชม ใบมงใบไม้จะเข้าเพราะว่าเรามี protect ในส่วนของตะแกรง จะจ่ายแพงกว่าทำไมครับ 99 ใบเทา แต่งยังไง 99 ใบเทาชมมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลืมท่านะครับ ไม่ได้ present นะโอเค วันนี้เราอยู่กับ DBL XLS ธรรมดาง่ายๆ เรียบๆ clean ๆ ไม่ยกไม่โหลด clean clean ที่ดูไม่เบื่อ มา 99 ใบเทา มีอะไรได้อะไรแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนมาให้นะ เป็น Victor V2 นะ เป็น Victor V2 เป็นซี่ตั้งนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของใบมงใบไม้จะเข้า เพราะว่าเรามี protect ในส่วนของตะแกรงด้วยนะครับ กันได้ดีมาก แล้วก็ทำเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟ midnight ที่เป็น signature มีมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือหล่อเลยทรงใหม่ด้วยนะครับ ไม่ต้องรอ 9 เดือนนี่คลอดมาแล้วกระจังหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเหมือนกับคล้ายๆเหมือนตานิดนึงเนี่ย มันจะมีความเป็นตาคนอยู่บ้างนะครับ รับกับในส่วนของไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ LED Parabola มาให้เรียบร้อย ด้านล่างทำอะไร ด้านล่างเนี่ยเสริมความเป็นชุด Victor นะครับที่รับกันกับกระจังหน้าเป็น Victor V1 นะครับ แปะไม่เจาะนะครับ ยึดด้วย 3M แล้วก็ primer กาวประสานนะครับ แล้วก็มีซีลขอบยางให้เรียบร้อยงานกริบเลย เพราะว่าไม่ใช่คันแรกนะครับ ติดมาเป็นร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคุณภาพมั่นใจได้เลยอ่ะทำอะไรบ้างจัดทรงนะครับ ยกไหมไม่ยกนะครับโหลดนี่คือ standard มาตรฐานเดิมเลย เปลี่ยนแค่ล้อนะครับ XLS เดิมเนี่ยเป็นล้อขอบ 17 อัปเกรดจาก 17มาเป็น 18 เปลี่ยนยางสักนิดนึงหล่อแล้วนะครับ คิ้วล้อขอเป็น Victor นะครับ รับกันมาดำด้าน คิ้วดำด้านเป็น 6 นิ้วไซส์ใหญ่สุดแล้วนะครับ ของแท้ต้องมีโลโก้ Victor ตรงนี้เป็นแผ่น plate แล้วก็ยางล้อทำอะไร ปีกนกไม่ใส่นะครับ ถ้าเป็นล้อ 18 ไม่ต้องเปลี่ยนปีกนก เพราะว่าไม่ได้ยกนะครับ อันนี้คือเดิมๆหล่อแล้วเป็น Oasis นะครับคล้ายๆเหมือนลายดาวกระจายนิดนึงเป็นสีแบบ matte black สีดำแล้วก็จับคู่กับยางที่เป็นสไตล์แบบ all terrain เป็น street นิดนึงไม่ยกนะครับ แล้วก็เป็นยางอาริซันนะครับอาริซันทำจากประเทศไทยด้วยผมบอกว่ายางที่ผลิตจากประเทศไทยไม่ขี้เหร่นะ คุณภาพถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เป็นไซส์อยู่ที่ 265 60 นะครับ แต่ถ้าอยากจะได้หน้ากว้างอีกนิดนึงขยับไปเป็น 265 65 ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ all terrain 50 50 ลุยได้นะครับ off road on road ตอบโจทย์ทุกอย่างกับการใช้งานในทุกรูปแบบนั่นเองนะครับ อ่ะเดิมๆ สีเนี่ยเป็นสี Meteor Grey หรือว่าสีเทานั่นเอง เบ้ามือเปิดใส่มาให้นะ คันนี้มันยังไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวเราจะมีคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วย ด้านท้ายชอบสติกเกอร์นะครับ แต่ไม่ชอบสติกเกอร์ที่มันดูเยอะวุ่นวายขอเบาๆ Raptor พอนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าอยากได้สติกเกอร์ที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์มากขึ้น เราก็มีให้เลือก เป็นร้อยนะครับอ่ะลองดูด้านท้ายอัปเกรดจากไฟท้ายเดิมที่เป็นหลอดฮาโลเจนเดิมให้มีความพรีเมียมแล้วก็มีความที่เป็นคล้ายๆเหมือนกับ Wildtrak ตัวท็อปเลยนะครับลมออก smoke นิดนึง smoke ดำๆนิดนึงแล้วก็เป็นรูปตัว E นะครับเป็น LED สว่างชัดเจนอัปเกรดได้อันนี้มีอยู่ในเซ็ตโปรแล้วนะครับ ด้านท้ายขอเป็น ในเมื่อสติกเกอร์มาด้านข้างขอเป็น emblem ของคำว่า Raptor ได้ไหมจัดไปครับนี่ก็คือ emblem ของคำว่า Raptor ที่ใส่มาให้เนาะด้านท้ายเดิมๆที่เพิ่มเติมคือใส่ เซ็นเซอร์ท้ายมาอีก 2 เม็ดเพิ่มความปลอดภัยในเวลาเราจอดถอยนั่นเองโอเค 99 ใบเทานี่ผมว่าเป็นอะไรที่ ตัดสินใจได้ง่ายสบายๆเลยนะครับก็ ถ้าพี่ๆอยากได้รถคันนี้ยังไงก็อย่าลืมทักไลน์ทักแชท นะครับ หรือโทรมาพูดคุยกันที่เบอร์ 0618196956 ตั้มพระนคร Ford เกษตรนวมินทร์เช่นเคยเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมที่สำคัญคือนะครับ ลองจัดไฟแนนซ์ฟรีนะไม่เสียตังค์ไม่ต้องจองนะครับถ้าใครอยากได้ยังไงก็โทรกิ้งกลางเข้ามาก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกดอะไรก็ได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับรถหล่อๆคันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ